โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องบารุชแนลนะครับทุกคน วันนี้ก็เป็น เวลา สิบเอ็ดโมงแล้วนะทุกคนผมไม่ได้ตาย ตอนตีสี่ให้ทุกคนดูนะฮะ นี่ครับ เนี่ย นี่ผม นอนอยู่ทุกคนแย่มากเลย ตอนนี้ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับผม ผมขออนุญาตพักก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าแย่มากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นช็อตๆให้ดูเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอน เที่ยงเลยดีกว่าโอเคไปกัน
สวัสดีฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วนะครับ ใครอยาก ไอ้นี่นะทุกคนใคร อยากดูติดตามวันบวชวันที่หนึ่งวันที่สองและวันที่สามนะทุกคนกดลิงก์ตัวไอตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไม่เห็นนะ กล้องไม่เห็น กล้องไม่เห็นเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย แถวแถวเนี้ย แถวแถวนี้ทุกคน โอเค กดลิงก์ตัวไอเลยนะครับแล้วกดเข้าไปดูกันได้เลยนะฮะ ใครอยากติดต่อซื้อผ้าคลุมผม ก็นี่เลยนะครับ ใครอยากซื้อนี่ฮะทุกคนนี่ดูสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับใครอยากจะซื้อนะแต่ผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับโอเคนะฮะนี่ฮะดู นี่ฮะ ผ้าคลุมหัวเยอะมากเลยนะครับดู มีทุกอย่างฮะนี่ดูข้างหลังด้วยนะฮะ โอเคนะทุกคนผมก็แค่มารีวิวนะฮะว่าไอ้นี่ เอ่อ แม่ผมขายผ้าคลุมผมนะครับช่วยกันมาซื้อหน่อยนะฮะโอเคตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวถ้าแก้บวชเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้อีกทีนะทุกคนเดี๋ยวผมขอกลับมา หน้าตัวเองก่อนอ่าโอเคนะทุกคนตอนนี้ก็มาหน้าตัวเองแล้วผมค่อนข้างแบบ ปวดหัวนิดนึงนะฮะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนแก้บวชเลยดีกว่า ชู โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาแก้บวชแล้วนะฮะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะทุกคนเห็นอาจารย์แล้วนะฮะเดี๋ยวผมต้อง ขอลองขอกินก่อนเลยนะครับทุกคนโอเค โอเคครับทุกคน อาจารย์แล้ว โอเคนะทุกคน ผมต้องขออนุญาตกินคงกินข้าวก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ตอนละหมาดตอราเวียเลยนะทุกคน บ๊ายบาย
ระหว่างที่ละหมาดตะเราะเวียห์นะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ จะ เออรุกัวแล้วนะครับ ตอนนี้อีกแป๊บเดียวอ่ะรุกัวแล้วนะฮะ โอเคนะทุกคน อือฮึ ตอนนี้ภาคอยู่นะฮะ อยู่ในห้องเล็กๆนะครับ โอเคนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นล็อกอาที่สองแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะปรับ สปีดไปเลยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เสียงชัดเจน โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่วันที่หก สวัสดีครับ